สวัสดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ จะเป็นประเด็นของเรื่อง ลายเซ็น ที่เป็นรูปแบบของความเสี่ยงสูง และความเสี่ยงต่ำ จะเป็นแบบไหนติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมพศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ ในเรื่องของลายเซ็น จะเป็นประเด็นที่เป็นรูปแบบของลายเซ็นที่มีความเสี่ยงสูง และก็อีกรูปแบบหนึ่ง ความเสี่ยงต่ำ มันมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะอธิบายและพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ และมีการส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆใน อี พี นี้ สิบห้า ท่านด้วยกัน ส่วนท่านที่ รออยู่นะครับ อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คงไม่นานนะครับ หกถึงเจ็ด วันโดยประมาณนะครับ งั้น อี พี นี้ก็จะส่งเพียง สิบห้า ท่านก่อน นะครับ ครับมาที่ประเด็นที่ตั้งไว้แล้วครับ ลายเซ็นที่เป็นรูปแบบของความเสี่ยงสูง ผมยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งรูปแบบนะครับ ความเสี่ยงสูงเนี่ย คือรูปแบบของลายเส้น อันที่หนึ่ง ลายเส้นเนี่ยเขาจะขึ้นลง ค่อนข้าง ขึ้นสูง ลงมา ก็ขึ้นอีก แต่อาจจะต่ำสูงก็แล้วแต่งั้นความเสี่ยง ของช่วงชีวิต ความเสี่ยงของลายเซ็นแบบนี้ จะเหมาะกับใครบ้าง ถามว่าถ้าแบบ ความเสี่ยงสูง อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจ กล้าคิด กล้าลงทุน กล้าตัดสินใจ ทำก่อนได้ก่อน แต่ก็มีความเสี่ยง โอกาสเสี่ยง ไม่เพียงแต่เรื่องของ ขาดทุนกำไร แต่ก็ยังเป็นความเสี่ยงในเรื่องของ ภาวะอย่างอื่น ที่เข้ามาสอดแทรก ในการดำเนินธุรกิจเลยครับ งั้นบางครั้ง เราอาจจะเห็นลายเซ็นในแนวนี้ รุ่งโรจน์โชติช่วง แต่บางครั้ง ก็ลงแบบขาลงแบบแรงๆ แทบจะ เป็นศูนย์ก็ว่าได้ งั้น รูปแบบของลายเซ็นทำนองนี้ ถ้าใครชอบ ก็จะเหมาะสำหรับนักลงทุนแล้วครับ เพราะนักลงทุน โดยเฉพาะถ้ายกตัวอย่างประเภทของการลงทุนของหุ้น ของการเก็งกำไร สิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องมีไหวพริบดี มีความรู้ดี ศึกษาดี และเข้าใจในการลงทุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถึงจะเข้าใจอย่างดีแล้ว ก็ยังเจอความเสี่ยงเช่นกัน โอกาสที่ร่ำรวยมหาศาลก็เกิดขึ้นได้ครับ โอกาสที่จะเกิดขาลง หรือวูบลงมา เป็นความเสี่ยงอย่างแรงๆก็เป็นไปได้ งั้นรูปแบบแบบนี้ เป็นรูปแบบที่ท่านใดชอบก็ลองนำมาใช้ดูนะครับ ดีไหม ดีตรงขาขึ้นเหรอครับ แต่ลงขาลงเนี่ย ต้องทำใจ ต้องตั้งตัวให้ได้ ต้องมีสติให้ได้ นี่คือลายเซ็นในแนวของการขึ้นลง งั้นถามว่าเหมาะก็ดังที่กล่าวไว้แล้วครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงในการลงทุน เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการที่จะลงทุนก่อนใคร หรือทำนำหน้าล้ำสมัยก่อนใคร แบบนี้ครับจะเหมาะ จะไม่ล้าหลังครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงจะทำก่อนก็มีความเสี่ยง แต่ถ้าเสี่ยงแล้วถูกทาง เข้ากับจังหวะที่ตัวเองลงทุน แน่นอนครับ เขาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน อย่าว่าแต่เงินล้านครับ ร้อยล้าน พันล้าน ก็เป็นไปได้นะครับ งั้นลายแบบที่หนึ่งเป็นความเสี่ยงสูงเหรอครับ อ้าว แล้วความเสี่ยงต่ำล่ะครับ ความเสี่ยงต่ำเนี่ยแบบที่สอง แบบที่สองเนี่ย การวนของลายเส้นเป็นลูกคลื่น เป็นเส้นที่ไปตามจังหวะของชีวิต เป็นเส้นที่มีพอประมาณ และใช้ชีวิตแบบไม่เสี่ยงนัก งั้นถ้าใครชอบแนวนี้ หรือมีเส้นใต้ ก็เพิ่มความมั่นคง ก็ลองตัดสินใจดูสำหรับท่านที่ชอบในแนวแบบเรียบง่าย แต่ถ้าถามว่าจะร่ำรวยมหาศาลก็คงไม่ใช่ เพราะเป็นลายเซ็นในแบบสองที่เป็นความเสี่ยงต่ำนั่นเองนะครับ นั้นก็สองแบบนี้เลยถือโอกาสนำมาพูดในเรื่องของลายเซ็นว่าถ้าลายเส้นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองมันมีความแตกต่างในในนัยยะของลายเซ็น งั้นท่านใดชอบที่จะเสี่ยงก็ใช้แบบหนึ่ง ชอบชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่วูบวาบ ไม่หวือหวา ก็แบบที่สอง ครับ ประมาณนี้ครับมาส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆแล้วครับ วันที่สิบห้าท่านนะครับท่านแรกนะครับคุณ นิธินะครับ คุณนิธิแคปหน้าจอนะครับท่านที่สองคุณ สัญญานะครับ คุณสัญญาท่านที่สาม คุณ เฉลิมวิวัฒน์ คุณเฉลิมวิวัฒน์เนี่ยมีลายเซ็นที่ส่งมาให้ชมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสระเอ จะมีขนาด เล็กกว่า ตัวชอชิง งั้นชอชิง จะมีความสูงกว่า โดดเด่นกว่าสระเอก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ปิดบังไม่ปิดกั้น แต่ที่ผมส่งไปให้ผมตัดสระออก ก็ลองเลือกดูว่าชอบแบบไหนนะครับ ครับ ท่านที่สี่คุณนันทวุฒินะครับคุณนันทวุฒิแคปหน้าจอนะครับ ลายเซ็นเดิมของคุณนันทวุฒิก็ใช้ได้นะครับ ท่านที่ ห้านะครับคุณจินดานะครับ คุณจินดา คุณจินดาก็มีลายเซ็นเดิมมาเช่นกันที่ครับที่ส่งมาให้ดูนะครับ ลองดูว่าชอบแบบไหนนะครับแบบเดิมก็ใช้ได้เช่นกันแล้วลองตัดสินใจว่าชอบแบบที่ส่งไปให้หรือไม่ ท่านที่หกนะครับ ขอเป็นนามสกุลมานะครับคุณสุพจน์นะครับ ผมไม่ได้อ่านนามสกุลนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับคุณสุพจน์ ท่านที่เจ็ดครับ คุณ กุลพัฒน์ครับคุณกุลพัฒน์ แคปหน้าจอนะครับ ขอ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษมาด้วยนะครับมอบให้ครับ ท่านที่แปดครับ คุณกัญชลดนะครับคุณกัญชลด แคปหน้าจอนะครับ ท่านที่เก้าครับ คุณสุกัญญานะครับขอนามสกุลมานะครับ ท่านที่สิบครับ คุณพันธิดาขอนามสกุลมาเช่นกันครับคุณพันธิดา สิบเอ็ดครับคุณอรไทยนะครับคุณอรไทยมี ลายเซ็นเดิมนะครับผมก็ดูแล้วถือว่าใช้ได้ครับ ครับลองปรับปรุงดูตามรูปแบบอันใหม่ ถ้า ชอบนะครับ ถ้าใช้อันเดิมก็ยังยืนยันว่าใช้ได้ครับ ท่านที่สิบสองครับคุณพันธลีนะครับคุณพันธลีแคปหน้าจอนะครับคุณพันธลี สิบสามครับคุณวิสาร สิบสี่ครับคุณอดุลกิจ นะครับ และท่านสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ สิบห้า คุณธนาวุฒิครับคุณธนาวุฒิครับก็ครบถ้วนทั้งสิบห้าท่านแล้วครับ ครับใน อี พี นี้ที่ผมนำประเด็นมาพูดคุยเรื่องของลายเซ็นก็เป็นเรื่องของรูปแบบลายเซ็นที่มีความเสี่ยงสูงและความเสี่ยงต่ำสูงนั้นจะเหมาะกับนักลงทุนนะครับ กล้าตัดสินใจกล้าลงทุน แต่ก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่ และลายเซ็นแบบความเสี่ยงต่ำเป็นชีวิตที่แบบเรียบง่ายแล้วครับ และก็มั่นคง ท่านชอบแบบไหน ลองใช้แบบนั้นดู ชีวิตของท่านก็จะเป็นไปตามลายเส้นของลายเซ็นแล้วครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องลายเซ็นเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ท่านที่เข้ามาแล้ว สนใจที่จะให้ออกแบบลายเซ็น ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ วายสี่ นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอให้กับกระผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วครับ สองช่องด้วยกัน ช่องของพจน์ลายเซ็น และช่องของพูดไปทำไปบายพจน์ แล้วแคปหน้าจอส่งมานะครับ ยินดีจะบริการช้าเร็วต้องขออภัยนิดนะครับ หรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะหาเปิดแล้ว เอ๊ะ รายชื่อของท่านอยู่ใน อี พี ไหน ก็ทักทายมาได้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ทางผมเองก็ยินดีที่จะตรวจสอบให้นะครับ แต่บางท่านที่ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าชื่อมันตกหล่น แล้วก็บางชื่อนั้นผิดพลาดทางเทคนิค เวลาตัดต่อคลิป ไม่ได้เอาลายเซ็นของท่านเข้ามาใน อี พี ที่กำลังตัดต่อไปนะครับ งั้นต้องขอบคุณเพื่อนๆแล้วครับ ที่สนใจแล้วก็ชมแล้วช่วยแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆท่านอื่นได้เห็นช่อง YouTube ของพจน์ลายเซ็นนะครับ หรือช่องของพูดไปทำไปบายพจน์นะครับ งั้นวันนี้คงนำเรียนเรื่องของลายเซ็นเพียงเท่านี้แหละครับ พบกับผมได้ใหม่ พจน์ลายเซ็น ชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ